เนี่ยคุณเห็นสนิมขึ้นในองค์พระแบบนี้ เห็นไหม คุณมาดู สนิมแดงในพระแบบนี้ นี่ องค์นี้หลายหมื่นถ้าเป็นพิมพ์พระล่วงลางปืน เป็นล้าน พระล่วงขาทางปราสาทเมืองสิงห์ใช่ไหมอ้ำก็เป็นล้านพระล่วงภูพาก็เป็นล้าน ก็ดู นะ สนิมแดงขึ้นจากเนื้อตะกั่วแบบเนี้ย ดังนั้นวันนี้ มีพระ องค์ครูให้อยู่5 องค์ เห็นไหมมีมาเป็น10แต่ถ้าในที่เป็น10นั้นน่ะ ไม่สามารถที่จะเก่าถึงขนาดคุณเอาไปใช้ดูพระ เทียบเคียงกับพระกูได้เราไม่ให้ไป เราให้แบบที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆถ้าอยากจะส่องพระนะกรุเป็นก็มีแบบนี้ไปใครที่เล่นพระกรุเขาเริ่มจากการส่องพระแบบนี้ทั้งนั้นนะ คนที่เล่นพระกรุเขาเริ่มจากการส่องพระแบบนี้ทั้งนั้น จริงไหมใครที่เล่นพระ เนื้อตะกั่วแล้วได้ส่องพระรัตนจิ๋วนี่เป็นองค์ครูพิมพ์บอกกันหน่อย พิมพ์คุยกัน นะประโยชน์คือเอาพระเก๊มาหลอกขายเราส่องแบบนี้ซ้อมตาจนชินไม่โดนเก๊องค์ 4,000 5,000 ก็คุ้มแล้วบางทีเอาเก๊มาหลอกขายเราเป็นหมื่นนะ ซ้อมได้ส่องแบบนี้ซ้อมตาจนชินมีโอกาสไปเจอพระกุ นี่หาแท้มาได้ นะครับก็คุ้มละ5 องค์ใครอยากได้พิมพ์อยากได้มา ใครอยากได้พิมพ์อยากได้มา เอาวางไว้ก่อนโอเค
วางแล้ว
ใครอยากได้พิมพ์อยากได้มา โออันนี้ ได้เลิกบูชา
ดีดีดีขึ้นขึ้นเลย
คืนหิ้ง
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
ใช้เป็นองค์ครู ในการดู พระได้ นี่แล้วก็วันนั้นน่ะ คนขอ แต่ว่า เราไม่มี
อืม
แต่ผมบอกเลยนะ ประโยชน์ของพระ เนี่ย รัตนะ จิ๋วเนี่ยนะพิมพ์เล็กเนี่ยนะ สามารถทำให้คุณเนี่ยใช้เป็นองค์ครู ในการดูทอง100 ปีรัก100 ปีดูตะกั่ว100 ปี ได้ รัก100 ปีทอง100 ปีตะกั่ว100 ปีขึ้นไปได้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะ เนี่ยได้ดูทั้งรักทั้งทองทั้งตะกั่ว แล้วเวลา นะ คุณไปเจอพระ ตะกั่วสนิมแดงแพงๆพระกรุอะนะ คุณส่องอันเนี้ยซ้อมตาไว้ มีคนเอาพระเก๊มาขายคุณองค์ละ 3,000 เนี่ย คุณรู้ว่าเก๊ เพราะคุณได้ส่องพระแบบนี้จนคุณมีความรู้แล้วเนี่ย คุ้มไหม
คุ้มดิ
หรือถ้าไปเจอพระกุเนื้อ ตะกั่วขึ้นไข ขึ้นสนิมแบบนี้ ไม่ต้องไปสนใจพิมพ์ ถ้าขายแบบนี้สนิมแบบนี้
แท้เลย
จ่ายตังค์ซื้อได้เลยแท้เลย นะครับการส่งพระเข้ามาดูเรามีแอป SK Check ครับ บางองค์ก่อนยุครัชกาลอีก บางองค์อ่ะต้องโอ้โหเท่าอยุธยาเลยนะ เกิน200 ปีนะ ผมก็จะเลือกองค์จัดๆให้ เนี่ยอย่างเงี้ย ดู ท่ากระดานหูช้างวัดเหนือดูอย่างนี้ป่ะ ถ้าคุณไปเจอท่ากระดาน หูช้างพระกุวัดเหนือเนื้องี้ ขึ้นสนิมแบบนี้ได้ แท้เลย เนี่ยผมพยายามจะคัด องค์ที่เป็นองค์ครูในการดูพระกรุให้เพื่อนๆ เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นองค์ครูในการดูพระกรุได้เลย นะหมอคนนึงไม่อยู่ก็มีหมออีกคนมาชีวิตเรานี่มันนะ ดีจริงๆนะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวไปไหน
อ้าว ไม่นวดซะหน่อยดีกว่าไหนๆเราก็มาแล้ว
หนูขอข้าวไปส่งเขาก่อนแบบเดียว
โอเค
สนิมผุดจากในเนื้อไม่ใช่สีโป๊รถเมล์
เอาว่าเราจะ รู้ว่า ตะกั่ว100 ปีสนิมแดงเป็นยังไงมาเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเป็นองค์ครูกัน ไม่จัด เนี่ยคัดได้4 องค์ นะ แบบถ้าไม่เก่าไม่จัดจ้านจริงๆไม่ให้ด้วยโอ
อืม
ต้องให้เก่าแบบจัดจ้านเอาไปเป็นองค์ครูได้จริงๆ นี่ครับได้มาที่5 องค์ อ้าวใครอยากได้พระองค์ครู นี่ ไปเป็นต้นแบบโอตรงนี้หนูเก็บ
ครับ
นี้ไม่แดงไม่จัดเขามีการสร้างตลอดนะครับสร้างเรื่อยๆหลายวาระหลายยุค
ไหน
เอาถาดมาใส่สิ ตะกร้าก็ได้
มาผมเลี้ยง
เขามีการสร้างเรื่อยๆ หลายวาระหลายยุค
ลองข้าวนะครับเป็นของดีนะ
นี่ อันนี้ เป็นของดีที่บูชาได้
และได้ดูเนื้อพาเป็นด้วย
นี่ถ้าเกิดว่าใหญ่แบบนี้ เราจะเรียกว่ารัตนะ ถ้าเล็กเราเรียกพระแก้บนคือจริงๆเป็นพระแบบเดียวกันถ้าเรียกว่าพระรัตนะจิ๋ว ก็จะเข้าใจง่ายขึ้น พระแบบนี้คืออาจารย์ของอาจารย์ใช่ป่ะใช่ครับ นะก็อย่างนี้ไงอย่างที่ผมบอกว่า ทดสอบ เนี่ยคุณเห็นสนิมขึ้นในองค์พระแบบนี้ เห็นไหม คุณมาดู สนิมแดงในพระแบบนี้ นี่ องค์นี้หลายหมื่นถ้าเป็นพิมพ์พระล่วงลางปืน เป็นล้าน พระล่วงขาทางปราสาทเมืองสิงห์ใช่ไหมอ้ำก็เป็นล้านพระล่วงภูพาก็เป็นล้าน ก็ดู นะ สนิมแดงขึ้นจากเนื้อตะกั่วแบบเนี้ย ดังนั้นวันนี้ มีพระองค์ครูให้อยู่5 องค์ เห็นไหมมีมาเป็น10แต่ถ้าในที่เป็น10นั้นน่ะ ไม่สามารถที่จะเก่าถึงขนาดคุณเอาไปใช้ดูพระ เทียบเคียงกับพระกูได้เราไม่ให้ไป เราให้แบบที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ถ้าอยากจะส่องพระนะกรุเป็นก็มีแบบนี้ไปใครที่เล่นพระกรุเขาเริ่มจากการส่องพระแบบนี้ทั้งนั้นนะ คนที่เล่นพระกรุเขาเริ่มจากการส่องพระแบบนี้ทั้งนั้น จริงไหมใครที่เล่นพระ เนื้อตะกั่วแล้วได้ส่องพระรัตนจิ๋วนี่เป็นองค์ครูพิมพ์บอกกันหน่อย พิมพ์คุยกัน นะประโยชน์คือเอาพระเก๊มาหลอกขายเราเราส่องแบบนี้ซ้อมตาจนชินไม่โดนเก๊องค์ 4,000 5,000 ก็คุ้มแล้วบางทีเอาเก๊มาหลอกขายเราเป็นหมื่นนะ ซ้อมได้ส่องแบบนี้ซ้อมตาจนชินมีโอกาสไปเจอพระกุ นี่หาแท้มาได้ นะครับก็คุ้มละ5 องค์ใครอยากได้พิมพ์อยากได้มา ใครอยากได้พิมพ์อยากได้มา เอาวางไว้ก่อนโอเค
อืมวางแล้ว
ใครอยากได้พิมพ์อยากได้มา โออันนี้ ได้เลิกบูชา
อืมดีดีดีขึ้นขึ้นเลย
คืนหิ้ง เนี่ยฮะ ผมบอกเลยแบบนี้คุ้มเกินคุ้ม นะทำให้เราดูพระเป็นได้จริงใครอยากได้พระองค์ครูพิมพ์มานี่ นะ มีให้5 องค์ เอาองค์ละ 1,000 บาท เอาองค์ละ 1,000 บาทมี5 องค์ นะฮะ องค์ละ 1,000 บาทมีให้5 องค์ นี่ เอาไปส่องแล้วไม่มีประโยชน์เอามาคืนได้ สวัสดีครับพี่เป๊กและน้องวันที่3นี้ขึ้นมาราชบุรีไหม พระเบสิกพระกุพระลงรักลงทอง มีให้5 องค์องค์ละ 1,000 ผมทำคลิปบ่อยมากเกี่ยวกับถ้าคุณอยากจะดูพระกุเป็นคุณต้องเริ่มจากการได้ส่องเนื้อตะกั่วหลายๆร้อยปีแบบนี้
พี่โกน้อยปิด 1,000 บาท มี5 องค์นะพี่
ใช่
ปิดแล้วตามด้วย 1,000 บาทครับพี่
ขอเครื่องปิดเปิดให้พี่หน่อย
พี่คุณากรปิด 1,000 เรื่องจริงแหละของแท้หลักความจริงถ้าใครไม่เชื่อปล่อยเขาไปเถอะพี่เน่งมั้ง
ครับ
ปิดแล้วตามด้วย 1,000 บาทนะครับพี่
เนี่ยผมถึงบอกไงนะบางคนชอบนั่งฟังแต่ดูพระไม่เป็นแล้วก็ยังซื้อพระเก๊โดนพระเก๊แต่ถ้าคุณจะเริ่มวิธีการดูพระได้คุณต้องเริ่มจากวิธีแบบเนี้ยแบบที่ผมบอกคุณเนี่ย
ปิดแล้วตามด้วย 1,000 บาทนะครับ โอ้โห
อ่ะนี่ก็เป็นพี่โกน้อยนะ
พี่โกน้อยพี่คุณากร
อ่ะให้องค์นี้พี่โกน้อยไป นี่ ให้องค์นี้พี่ คุณากรไป
ความรู้ที่เห็นได้จริงคือพี่คือครูบาอาจารย์ของผมที่ทำให้ผมเป็นอ้ำท่าไม้
อ่ะขอบคุณครับ
สวัสดีโกอ้ำท่าไม้ครับ
อ่ะโออันนี้เอาไป
ครับ
เก็บไว้เผื่อใส่ถุง เนี้ยนะเดี๋ยวผมใส่เองก็ได้
มีท่ากระดานมาต้นลำไยมาเป็นองค์ครูได้ไหมครับอาจารย์
มีกล้องอยู่มีกล้องพระอย่างอื่นนะ
ไม่เก่าเท่าแบบนี้ ไม่เก่าเท่าแบบนี้
ดูต้นดินแดงที่ขึ้นมาธรรมชาติอ่ะ
พี่พัฒนาปิด 1,000 พี่วินิตปิด 1,000 ปิดแล้วตามด้วย 1,000 นะครับพี่
ไม่เก่าเท่าแบบนี้ถ้ากระดานของปี20นะ
พัฒนาเป็นลูกค้าใหม่ไหมครับจะเป็นลูกค้าใหม่ add ไลน์นะครับพี่
อ่ะพี่พัฒนาเป็นลูกค้าใหม่ไหมถ้าเป็นลูกค้าใหม่ ให้ add ไลน์เข้ามา ต้องเอาองค์ที่เขาได้ไปส่องแล้วเข้าใจได้
ผมได้มาองค์หนึ่งครับเพราะอาจารย์บอกไว้เมื่อ
อ่ะ องค์นี้
2-3 ปีที่แล้วครับ
แล้วได้ส่องแล้วไม่โดนพระเก๊อีกเลย
ใช่ดูเป็นเลย
ไม่โดนหลอกขายพระกูเก๊ให้อีกเลย ใครมาหลอกขายพระกุเก๊ให้เราก็ไม่ได้เพราะเรามีนี่เป็นองค์ครู ใช่ไหม
มีแบบนี้ดูเป็นเล่นได้แน่นอนครับพระกรุ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะเขาฝึกกันมานะ โอนี่อะไรลูก
ก็กล้องเก็บพระ
นะอันนี้เพราะมันเป็นแบบ ที่สิ่งที่ทำให้คนดูพระเป็นได้จริงๆ
พี่พัฒนาบอกลูกค้าเก้าโอเคครับพี่ชาย
โอเคขอบคุณครับ อ่ะก็ มาต่อกันสวัสดีครับพี่จุนใช่ไหม
พระกู้แบบนี้ดีกว่าแขวนพระใหม่ สวัสดีครับพี่จุน ชมเหรียญชินราชเลี่ยมทองด้วยครับสวยผมชอบดู
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ โอละลายซับชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ความทำไม
แก้ม
นะฮะ ไอโอบอกว่าความลับพี่ก็อยู่กับผมเยอะนะ
เออผมเยอะแล้วนะแล้วผมเปิดไปทีนึงสะดุ้งเลยอ่ะ ผมเล่าให้ไม่ผมฟังด้วยให้คนฟังเต็มเลยนะ
เนี่ย ความอบอุ่นนะของ วงการพระเครื่องจริงๆนะครับคุณจะเห็นโมเมนต์ในไลฟ์พระเครื่องสันขวาน ผมจะบอกเลยนะว่าเหรียญนี้นะ ให้กด Google หาก็ไม่เจอ
โอ้โหคลาสสิก
จริงเหรียญนี้ให้ไปกด Google หา ก็ไม่เจอ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้า ลงยา ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าอัปปาก้าลงยาเนี่ย หลังปี20เนี่ยแทบไม่มีใครทำได้แล้ว
มันจะเงินลง
หลัง2520เนี่ย ไม่มีใครทำได้ ไม่มีการทำ ดังนั้นเหรียญ พระพุทธชินราชเหรียญเนี้ย ก็ยังเห็นเหรียญแรก ในวงการแล้วก็อยู่กับผมอะ ใครเคยเห็นเหรียญนี้ที่ไหนบ้าง ซึ่งลักษณะของศิลปะเหรียญนะ มี ช่อชัยพฤกษ์ข้างเหรียญเนี่ย จะเหมือนพ่อโตวัดอิน
อืม อืม
แล้วก็วัดอะไรนะ วัดหัวถนนไหม
อืม คลาสสิกมากครับพี่ไม่เคยเจอสักเหรียญ พี่อำท่าไม้ ชินราชลงยาวัดเบญ
วัดเบญวัดเบญอยู่แล้วครับ
พี่วัฒนาส่งดาว50ดวงครับ
นี่ซึ่งเป็นเหรียญ นะฮะ ชินราช มีฐาน นะนั่งบัวคว่ำบัวหงาย แล้วก็มีช่อชัยพฤกษ์ล้อมรอบ แต่นะอันนี้ พูดผิดแบงค์ อันนี้ไม่ใช่วัดเบญอันนี้วัดใหญ่
วัดใหญ่
ไม่ใช่พิษณุโลกเหรอ
ใช่ ใครผมกำลังนะทำอะไรเพลินๆ ซึ่งศิลปะงานแบบนี้ มันอยู่ก่อนปี 2500 อยู่แล้วใช่พี่เบิร์ดบอกงานก่อนปี 2500
โอ้โห
และเห็นเหรียญเดียวในวงการ เพราะว่างานลงยา ทำน้อย ก็เอาง่ายๆว่าขนาดเหรียญพ่อผางลงยายังมีไม่กี่เหรียญเลย
ใช่ โอ้โหสุดคลาสสิกครับ ใช่ครับอาจารย์ search Google ไม่เจอลองดูแล้ว
ไม่เชื่อคุณลอง search อีกเนี่ย คุณ search หาจากรูปก็ได้ไม่เจอ ซึ่งแบบเนี้ยมันเป็นความสุขของ คนเล่นพระ
ผมว่ามีหลักสิบแบบนี้ โอ้โห อันนี้สร้างประมาณพ.ศ.อะไรครับ <coughs> พระเครื่องถ้ามีช่อชัยพฤกษ์มักเป็นหน่วยงานทหารสร้าง
นี่
โอ้โห
เป็นเหรียญที่ได้แต่อนุมาน แต่เอาในความหายากคือเนี่ย เห็นเหรียญแรกในวงการ
โอ้โห เหรียญแรกในวงการ
แล้วก็ไม่เจออีกเลย
คนรอสี่อยู่ใกล้ๆกับวัดใหญ่พุทธชินราชครับมักสร้างพระพุทธชินราชบ่อยๆพิชาติชัยศรี
ครับก็เอาว่า คนจัดสร้างอ่ะก็ใครศรัทธาพระพุทธชินราชก็สร้างก็จัดสร้าง
อินโดจีนเหรอครับ
อันเนี้ยมันงาน ก้าวกว่า ลักษณะเนื้องานการแกะการ พิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยมันอยู่ในช่วงเนี่ย80ถึง90
อืม
มหายากกัน15ยังเหรียญตั้งกี่บาทล่ะ
ใช่แพง
อันนี้หายากกว่าเยอะ
วันนี้ได้อะไรมาอีกครับอาจารย์
หา
วันนี้ได้อะไรมาอีกครับ
เอาเรื่องจริงไหมวันนี้สมเด็จล้วนๆเลย
โอ้โห
วันนี้เป็นวันที่ผมอะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย